สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะพี่พี่ FC ทุกท่านค่ะ วันนี้ก็มาพบกันค่ะสำหรับเช้าวันพฤหัสที่ 10 เมษายนปี 68 นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นคลิปพิเศษค่ะ เป็นคลิปที่พี่ช่างบอกว่าต้องให้หมดนะคะ อีกหนึ่งคลิปดีๆตรงนี้ เพราะว่าเรานำมาลดราคากันอีกแล้วค่ะ เมื่อวานนะที่เราแจ้งไปบอกว่าเดี๋ยวเราจะจัดโปรโมชั่นชุดเหล็กแหนบเนี่ยจะเป็นคลิปสุดท้ายแล้วก็เดี๋ยวมาพบกันหลัง 25 เมษาเมื่อวานนี้ลงไป 10 เล่มไม่พอจำหน่ายนะคะ แล้วก็มีพี่ๆ FC หลาย ๆ ท่านเรียกร้องว่าจัดให้หน่อยนะคะ วันนี้มาเริ่มให้อีกหนึ่งคลิปนะคะ เป็นคลิปพิเศษนะคะสำหรับลดราคาตรงนี้อาจจะมีหลากหลายราคานะคะ ตรงนี้สำหรับคลิปนี้มีมากัน 12 เล่มค่ะ มีงานเหล็กตะไบนะคะ ที่เป็นด้าม full tang นะคะ และก็เหล็กตลับลูกปืนเยอรมัน HKF ค่ะ ที่เป็นด้ามบ้อง และก็เป็นมีดเชฟ มีดครัว และก็เป็นมีดพกพานะคะ และยังคงมีในส่วนของเหล็กรางรถไฟค่ะ ที่เป็นใบอีเน็บใบใหญ่ใบโตแบบนี้ที่เหมาะสำหรับการใช้งานหนักใช้งานจริงได้นะคะ ต้องขอเลื่อนเอานิดนึงค่ะสำหรับงานเล่มแรกของเรานะคะ คลิปนี้ต้องบอกค่ะว่าเป็นคลิปพิเศษที่จะลดราคาให้ก่อนช่วงเทศกาลสงกรานต์ตรงนี้อีกหนึ่งคลิปดีๆ ที่จะมอบให้ พี่ๆ FC ทุกท่านและก็เรียกได้ว่าคืนกำไรให้กับพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ ยังไงให้พี่ๆ FC ทุกท่านช่วยด้วยนะคะ เพราะว่าพี่ช่างบอกว่าเอาให้หมดนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก่อนที่จะ หยุดยาวกันเลยทีเดียวนะเน้นย้ำค่ะว่าหยุดยาวนะ เจอกันอีกทีก็หลังเมษาก็คือประมาณ 25 เมษาเลยนะคะ ตรงนี้กับงานเล่มแรกของเราค่ะ ที่เป็นด้ามประกบหรือด้าม full tang ที่ทำมาจากเหล็กตะไบของเรานะคะ งานชุดนี้นะคะ ก็แบ่งปันเคยลงไปเมื่อช่วงก่อนนะคะ ก็จะเหลือเพียงแค่ 5 เล่มนะคะจาก 10 เล่มนะคะ ตรงนี้ก็เลยนำมาลดราคาให้พิเศษกันเลยนะคะสำหรับงานเล่มที่ 1 ของเราค่ะ ใบยาวอยู่ที่ 9.1 นิ้วค่ะ สันหนา 4 มิล ใบกว้าง 1.5 นิ้ว และด้าม 5.2 นิ้วค่ะสำหรับงานเล่มนี้นะคะ เป็นด้ามประกบเป็นด้าม full plank นะคะ ปักหมุด 3 จุดนะคะ เป็นทองเหลืองนะคะ เพื่อที่จะยึดให้ด้ามแข็งแรงนะคะ และก็เจาะรูที่สำหรับร้อยเชือกให้เรียบร้อยแล้วนะคะ งานเหล็กตะไบเล่มนี้ค่ะ ลดราคาเหลือเพียงแค่ 1,000 บาทถ้วนนั่นเองค่ะสำหรับโปรโมชั่นดีๆแบบนี้ต้องบอกค่ะว่า ราคาพิเศษแบบนี้เนี่ยจะมีแค่ช่วงโปรโมชั่นเท่านั้นนะคะสำหรับงานราคาปกติก็จะพบกันหลัง 25 เมษายนนั่นเองค่ะ ช่วงนี้ก็รับในส่วนของโปรโมชั่นลดราคาคืนกำไรให้กับพี่ๆ FC ทุกท่านกันก่อนเลยนะคะ มาต่อกับงานเล่มที่ 2 กันค่ะ สำหรับงานเล่มที่ 2 ตรงนี้นะคะ ใบยาวอยู่ที่ 9 นิ้ว สันหนา 4 มิล ใบกว้าง 1.4 นิ้ว และด้าม 5.4 นิ้วค่ะ เล่มที่ 2 ของเรานะคะ เรามาแบ่งปันกันที่ราคา 1,000 บาทถ้วนนั่นเองค่ะถ้าราคานี้บริการส่งให้ฟรีนะคะ และงานคลิปโปรโมชั่นของเราต้องขออภัยด้วยนะคะ ที่ไม่มีการเก็บเงินปลายทางนะคะ ตรงนี้ต้องขออภัยพี่ๆ FC ด้วยทุกท่านนะคะ เพราะว่าจะเป็น สำหรับลูกค้าที่สะดวกเงินโอนจริงๆนะคะ ตรงนี้แบ่งปันในราคา 1,000 บาทถ้วนนั่นเองค่ะสำหรับงานเหล็กตะไบด้ามฟูแทงนะคะ ปักหมุด 3 จุดนะคะ เป็นหมุดทองเหลืองนะคะ และก็มีรูรอยเชือกให้เรียบร้อยแล้วนะคะ มาพร้อมด้ามไม้นั่นเองค่ะ และที่สำคัญบริการส่งให้ฟรีพื้นที่ห่างไกลไม่มีการบวกเพิ่มใดๆทั้งสิ้นอย่างแน่นอนค่ะสำหรับงานเหล็กตะไบที่เป็นด้ามฟูแทงของเราตรงนี้มากันแค่ 5 เล่มนะคะ หมดแล้วหมดเลยค่ะสำหรับคลิปพิเศษโปรโมชั่นลดราคาตรงนี้นั่นเองค่ะ มาต่อกับงานเล่มที่ 3 กันได้เลยนะคะสำหรับงานเล่มที่ 3 ของเรานะใบยาวอยู่ที่ 9 นิ้วสันหนา 5 มิลกว้าง 1.4 นิ้วและด้าม 5.2 นิ้วค่ะ งานเล่มนี้นะคะก็จะมาแบ่งปันกันที่ราคา 1,000 บาทถ้วนนั่นเองค่ะสำหรับงานชุดเหล็กตะไบที่เป็นด้ามฟูลแทงของเรา ก็จะมีหมุดอยู่ 3 จุดนะคะ ที่เป็นหมุดของทองเหลืองนั่นเองค่ะ แล้วก็จะเป็นด้ามประกบแบบนี้เป็นด้ามฟูลแทงแบบนี้ค่ะ แบ่งปันที่เล่มละ 1,000 บาทค่ะ บริการส่งให้ฟรีนะคะ แต่คลิปนี้ไม่มีการเก็บเงินปลายทางนะคะ ตรงนี้ก็ขออภัยพี่ๆ FC ด้วยเช่นกันค่ะ มาต่อกับงานเล่มที่ 4 กันค่ะสำหรับงานเล่มที่ 4 ตรงนี้ใบยาว 9.1 นิ้วสันหนา 4 มิลกว้าง 1.4 นิ้วและด้าม 5.7 นิ้วค่ะสำหรับงานเล่มที่ 4 ของเราค่ะ แบ่งปันที่ราคา 1,000 บาทถ้วนนะคะ ตรงนี้ทุกๆเล่มของเราก็จะมีหมุด 3 จุดค่ะ เพื่อยึดนะคะ ในส่วนของด้ามประกบหรือว่าด้ามฟูลแทงนั่นเองค่ะ และทุกเล่มของเราก็จะมีรูร้อยเชือกให้เรียบร้อยนะคะ ตรงนี้แบ่งปันกันที่ราคา 1,000 บาทถ้วนนั่นเองค่ะ บริการส่งให้ฟรีและก็ยังรับประกันงานมีดทุกเล่มอยู่นะคะ ตรงนี้ สนอกสนใจนะคะ ก็สามารถติดต่อกันเข้ามาได้เลยค่ะ ที่เบอร์โทร 064-989-2265 หรือว่าจะเข้าไปชมในส่วนของ Facebook ค่ะ ก็จะมีรูปภาพและก็รายละเอียดมีดที่ชัดเจนขึ้น หรือว่าสามารถใช้เบอร์โทรที่แจ้งไปข้างต้นตรงนี้ แอดไลน์มาแล้วก็สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ด้วยเช่นกันค่ะสำหรับงานเล่มที่ 5 ของเราที่ยังคงเป็นงานเหล็กตะไบอยู่นะคะ ตรงนี้ใบยาว 9 นิ้วค่ะ สันหนา 4 มิลกว้าง 1.2 นิ้วและด้าม 5.4 นิ้วค่ะ งานเล่มนี้เป็นงานพกพานะคะสำหรับงานเหล็กตะไบของเราเป็นด้ามฟูลแทงทั้งหมดค่ะ แบ่งปันกันที่ราคา 1,000 บาทถ้วนค่ะ ราคานี้ต้องบอกค่ะว่าพิเศษจริงๆนะคะสำหรับ PPFC ที่จะได้ในส่วนของงานมีดชุดนี้ไปนะคะ เพราะว่างานมีดของเราเนี่ยสามารถใช้งานหนักใช้งานจริงได้นะ หรือว่าจะเป็นงานพกพา มีดเดินป่า มีดอเนกประสงค์ หรือว่าจะเป็นมีดเพื่อการเกษตร มีดเชฟ มีดครัวตรงนี้ครบครันมาให้หมดแล้วนะคะสำหรับงานของเรานะ มาต่อกันที่เหล็กตะไบกันได้เลยค่ะ สำหรับงานเหล็กขอโทษค่ะมาต่อกันเหล็กตลับลูกปืนเยอรมัน Escape ของเรากันก่อนได้เลยนะคะวันนี้เหล็กตลับลูกปืนเยอรมันมีกันมา 5 เล่ม แล้วก็จะเป็นเหล็กรางรถไฟนะคะ เดี๋ยวขอขยับนิดนึงนะคะ ให้เห็นได้ชัดกันนะเผื่อพี่ๆ FC อาจจะเล็งไว้แล้วเอ๊ะสนใจเล่มนี้นะคะ ก็อย่าลืมโทรมาได้ที่เบอร์โทร 064-989-2265 ได้เลยค่ะ มาต่อกับงานเล่มที่ 6 ของเราค่ะ ใบที่ 6 ของเราตรงนี้นะคะ ใบยาวอยู่ที่ 8.2 นิ้ว สันหนา 7 มิล ใบกว้าง 1.9 นิ้ว และด้าม 4.7 นิ้วค่ะ เล่มที่ 6 ตรงนี้นะคะ เรามาแบ่งปันกันที่ราคา 450 บาทส่งให้ฟรีค่ะ เน้นย้ำนะคะว่าคลิปนี้เป็นคลิปพิเศษนะ ลดราคาให้เพิ่มอีกนะคะ ตรงนี้กับงานด้ามบ้องของเหล็กตลับลูกปืนเยอรมันของเรานั่นเองค่ะ มาต่อกับงานเล่มที่ 7 กันได้เลยค่ะสำหรับงานเล่มที่ 7 ตรงนี้ก็ยังคงเป็นด้ามบ้องเหล็กตลับลูกปืนเยอรมัน Escape อยู่นะคะ ใบยาวอยู่ที่ 8.4 นิ้ว สันหนา 8 มิล ใบกว้าง 2 นิ้ว และด้าม 4.6 นิ้ว 4.9 นิ้วนะคะสำหรับงานเล่มที่ 7 ของเราตรงนี้ แบ่งปันกันที่ราคา 450 บาทส่งให้ฟรีค่ะสำหรับงานคลิปพิเศษตรงนี้เนี่ยต้องบอกค่ะว่ามีเพียงแค่อีกหนึ่งคลิปนะคะสำหรับ PPFC ที่อยากจะได้ในส่วนของราคาพิเศษจริงๆนะคะ เพราะว่าหมดแล้วค่ะ และพี่ช่างกำชับมาด้วยนะคะ ว่าเอาให้หมดนะคะเฌอเบลล์มีดดาบไทยวันนี้ยังไงก็ให้ PPFC เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ช่วย F ช่วยรับมีดของเราคลิปนี้คลิปพิเศษของเรากลับบ้านไปใช้งานได้เลยนะคะ ในช่วงเทศกาลสงกรานต์ตรงนี้กันค่ะสำหรับงานมีดครัวนะคะสำหรับงานมีดแร่ตรงนี้กับงานเล่มที่ 8 ค่ะ ใบยาวอยู่ที่ 9.2 นิ้วนะคะ สันหนา 6 มิล กว้าง 2.1 นิ้ว และด้าม 6.1 นิ้วค่ะ กับงานเล่มที่ 8 ของเรานะคะ แบ่งปันที่ราคา 650 บาทส่งให้ฟรีค่ะ พื้นที่ห่างไกลไม่มีการบวกเพิ่มนะคะสำหรับงานคลิปพิเศษตรงนี้ หรือว่าจะเป็นงานโปรโมชั่นเราก็ยังรับประกันงานมีดของเราทุกเล่มตลอดการใช้งานนั่นเองค่ะ มาต่อกับงานเล่มที่ 9 กันได้เลยค่ะสำหรับงานเล่มที่ 9 ตรงนี้ใบยาวอยู่ที่ 9.6 นิ้ว สันหนา 7 มิล ใบกว้าง 2.4 นิ้ว และด้าม 6 นิ้วค่ะสำหรับงานเล่มที่ 9 ตรงนี้ก็จะเป็นใบเหน็บนะคะ และก็เป็นมีดพกพามีดเดินป่าได้หมดเลยนะคะ มากับพร้อมด้ามไม้ด้วยที่สามารถใช้งานหนักใช้งานจริงได้นะคะสำหรับงานเล่มที่ 9 อาจจะมีลายเส้นอยู่ด้านหนึ่งอีกด้านหนึ่งไม่มีค่ะ แต่ก็ไม่มีปัญหาต่อการใช้งานใดๆทั้งสิ้นอย่างแน่นอนนะคะ ตรงนี้ยังใช้งานได้คงทนและก็คงนานสะดวกสบายอย่างแน่นอนค่ะ มาต่อกับงานมีดบางตอนนะคะ ตรงนี้อีกหนึ่งเล่มดีๆตรงนี้ค่ะ ที่จะมอบให้กับ PPFC นะคะ มีดเล่มที่ 9 นะคะ แบ่งปันที่ราคา 650 บาทค่ะ และเล่มที่ 10 นะคะ ใบยาวอยู่ที่ 8.7 นิ้ว สันหนา 5 มิล กว้าง 2.9 นิ้ว และด้าม 6.1 นิ้วค่ะ เล่มที่ 10 ของเรามาแบ่งปันกันที่ราคา 650 บาทส่งให้ฟรีนั่นค่ะ ตรงนี้เลยนะคะ สะดวกสบายนะ ต่องานในครัวของเราก็สามารถรีบจับจองกันได้เลยค่ะ สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์โทร 064-989-2265 ใช้เบอร์โทรนี้เพิ่มเพื่อน add ไลน์เข้ามากันได้เลย และก็จะเป็นงานเหล็กรางรถไฟนะคะ ตรงนี้ใช้อีก 2 เล่มเป็นใบเหน็บใหญ่นะคะ มีทั้งเล่มเล็กและก็เล่มใหญ่มีมาแค่ 2 เล่มนะคะสำหรับงานเล่มที่ 11 ของเราก็จะมี ความยาวของใบอยู่ที่ 11.11 นิ้วค่ะ สันหนา 7 มิล กว้าง 2.4 นิ้ว และด้าม 6.1 นิ้วนะคะสำหรับงานเล่มนี้นะคะ เป็นใบที่ 11 แบ่งปันที่ราคา 650 บาทส่งให้ฟรีค่ะสำหรับคลิปพิเศษตรงนี้เนี่ยเราก็รับเฉพาะเงินโอนนะคะทางร้านเราช่วงนี้จะไม่มีเป็นการเก็บเงินปลายทางนะคะ ตรงนี้ต้องขออภัยพี่ๆ FC ด้วยเช่นกันนะคะ ต้องขออภัยจริงๆค่ะ เพราะว่า เป็นราคาพิเศษแล้วก็ราคาโปรโมชั่นลดราคามากมายตรงนี้ให้กับ PPFC ทุกท่านด้วยนะคะสำหรับงานเล่มที่ 12 ค่ะ เล่มสุดท้ายท้ายสุดตรงนี้ที่ยังคงเป็นงานเหล็กรางรถไฟ ใบยาว 12.9 นิ้ว สันหนา 9 มิล และกว้าง 2.5 นิ้ว ด้าม 6.1 นิ้วค่ะ เล่มที่ 12 ของเราไซส์ใหญ่ไซส์โตเลยนะคะ ตรงนี้แบ่งปันกันที่ราคา 650 บาทส่งให้ฟรีค่ะ อีก 1 เล่มดีๆ ตรงนี้มอบให้กับ PPFC ทุกท่านค่ะสำหรับวันนี้ก็มาครบแล้วนะคะ 12 เล่มสำหรับงานคลิปพิเศษนะคะ เน้นย้ำค่ะว่าเป็นคลิปพิเศษนะคะสำหรับเช้าวันพฤหัสตรงนี้ มอบให้ PPFC ทุกท่านเลยนะคะสนอกสนใจงานนี้เล่มไหนติดต่อกันเข้ามาได้เลยค่ะ เพราะว่างานของเราหมดแล้วหมดเลยนะคะ ตรงนี้เจอกันอีกที 25 หลัง 25 เมษายนเลยนะคะ ตรงนี้ปี 68 นั่นเองค่ะสำหรับคลิปนี้ขอลากันไปก่อนนะ เดี๋ยวมาพบกันใหม่หลังวันที่ 25 เมษายนนั่นเองค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณและสวัสดีค่ะ